สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเข้าป่าหาเห็ดเนาะฝนเอ่อหยุดตกแล้วก็บ่มีทางไปก็เลยเข้าป่าหาเก็บเห็ดพี่น้อง นี่พี่น้องมาดูดอกไม้งามงามงามคือเก่าแต่ดอกไม้นี่ออนออนซ้อนหลายปีนี่ดอกไม้หลายหลาย ป้าพี่น้องป้าไปหาเก็บเห็ดกัน ลุงโทมัสเป็นตากล้องให้ลุงโทมัสสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ไปพี่น้องไปหาเก็บเห็ดกันมา เข้าป่าหาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องจ้ะ พี่น้องจ้านี่ เห็ดดิน โอ้ยเจ้าของมันตัวบักใหญ่เลยนี่ เห็ดหนาแหล่พี่น้อง ได้ดอกแรกแล้ว นี่ หาเก็บไปแกงพี่น้อง โอเค มุกพี่น้อง นี่ อากาศหนาวเด้ออยู่เมืองเยอรมันตอนนี้พี่น้อง อากาศหนาว เห็ดกะจิบ่ค่อยออกเนาะ นานแล้วยายมินบ่ได้มาเก็บเห็ดคือกันพี่น้อง สี่ห้าวัน เป็นอาทิตย์แล้วยายมินบ่ได้เก็บเห็ด โอ้ เห็ดน้ำหมาก พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก น้ำหมาก นี่แม่นบ่ลุงเข้ามาดูดู นี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งนี่ น่ะนู่นนู่น โอ้นี่แก่แล้วนี่ นี่ดอกนี่ อืมนี่เด้ดอกหนึ่ง พี่น้อง โอ้ พอได้แกงอยู่ เห็ดไข่มุกพี่น้องจ้า อืม โอ้ยเสียดาย เยอรมันมันหนาวพี่น้องบ่เอาดอกดอกนี่เดี๋ยวเอาดอกนี่ นี่ นู่นดอก มานี่ เยอรมันหนาวเห็ดก็บ่ค่อยออกแล้วพี่น้อง มันหนาวอากาศมันหนาวขึ้นมากินได้บ่เนี่ย อืมกินบ่ได้ดอกโทมัสแก่แล้ว อืม เห็ดอันนี้ก็คล้ายกับเห็ดละโงกเนาะบานมาก็สิ นี่อ่อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยเอาขามัน เห็ดบ่ค่อยออกแล้วพี่น้องเอาขามัน พี่น้องจ๋าดู เห็ดแต่ เห็ดแต่ดำนี่ กำลังออกพี่น้องเต็มเลยนี่แต่มันบ่ทันได้ใหญ่ยายมินบ่เก็บเอาดอกพี่น้องนี่ เห็ดแต่ นี่พี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เลยนี่ เดี๋ยวอีกจักสองสามวันนี่สามสี่วันนี่ มาเก็บเอานี่นี่ นู่นพี่น้อง อุ้ยออกเต็มเลยเดี๋ยวจักหน่อยให้มันใหญ่ก่อนมันบ่ทันได้พอเก็บอุ้ยนู่น พี่น้องเห็ดแต่ออกแล้ว นี่ เห็ดแต่ดำ นี่พี่น้องนี่ นี่ กำลังขึ้นเลย นี่ อุ้ยมาเหยียบบ่ได้พี่น้องเอ้ยเหลียโตนซาดดูยายมิ่นเหยียบนู่นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยพี่น้อง เต็ม เห็ดแต่พี่น้อง นี่ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดแต่นู่นขึ้นไปทางเทิงนู่นเต็มเลย เห็ดแต่กำลังออกพี่น้องแต่ดอกนี้น้อยอยู่ สองสามดอก พี่น้องจ๋านี่ยายมินเจอเห็ดผึ่ง อุ้ยดอกงามๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ได้ได้ นี่ดอกนี้น้อยพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ดอกน้อยมันนี่ นู่นอีกดอกนึงนู่น เออนี่แม่นแม่นบอกลุงโทมัสเดี๋ยวดูก่อน เห็นไหมเฮ้ยดอกมันสีดำ นี่พี่น้อง จ้ะ โอเค นี่พี่น้องจ้าเห็ดผึ่งเก่าหลักเนาะอืม ยังงามงามอยู่ เก่าหลัก เห็ดผึ่งอันนี้แซ่บพี่น้องนี่ โอ้ยเนาะ นี่ นี่ลุงโทมัสมานี่ จ้าเห็ดไข่มุกพี่น้อง ขามันจะเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะตัดออกพี่น้องนี่ นี่เห็ดไข่มุกนี่ดอกนึง กำลังคืนนี่ ดอกน้อยๆแบบนี้หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ยายมินก็สิเอาไปลูบน้ำออกแบบนี้วันนี้กี่เอาไปแกงเนาะ นี่ จ้ะ นี่อีกดอกนึงน้องโทมัส นี่นี่มา นี่ เอาได้บ่ดูดูก่อน โอ้ยแก่แล้วพี่น้องเอ้ยไว้นี่ละ เก็บกิน <laughs> ฝนตกใส่ยึดใหม่ๆ นี่ นี่พี่น้อง คือลูกหมากกันเล็บแมวบ้านเราเนาะนี่พี่น้อง นี่ เก็บ นี่จ้ะ
Nur die oben nehmen, gell?
หวานพี่น้องนี่ แซ่บ อ่ะลุงโทมัสกิน
Mm.
หวานบ่ <laughs> ลุงโทมัสมากินวะเอาเบิดเลยที่นี่พี่น้องเอ้ย เอากินงั้นน่ะให้ยายมินกินน้ำ <laughs> ก็ยังไม่ได้กินดอกพี่เด้อลุงโทมัสมากินลูกกันนี่นี่ยายมินกิน อืมอืมแซ่บหวาน เอากินเลย อืม แซ่บเนาะ พี่น้องจ้ายายมินก็มาออนซ้อนแต่ดอกไม้อันนี้เนาะพี่น้องนน ถ่ายแล้วถ่ายอีกขอโทษหลายๆพี่น้องมันงามเนาะของงามเนาะ อืม <laughs> หลายสีพี่น้องนี่เป็นป่าเป็นป่าอยู่ตรงไหนก็มีปีนี้ อืม นี่พี่น้อง ดูนี่ นี่ อันนี้ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ นี่ งาม โอ้ยนอนี่พี่น้องเอ้ยนน ยายมินละอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเด้พี่น้อง นี่มันงามแม่ยายมินมักมักมักบ่พี่น้องมักน้ำยายมินบ่นี่ เนาะ มันงามยังว่าพี่น้อง สีขาวแล้วก็อันแล้วก็สีนี่ นี่ เป็นผู้หญิงบ่มักดอกไม้ก็เกินไปถ้าเห็นงามๆแบบนี้เนาะพี่น้องก็ต้องมักน้ำแหละคิดว่านะผู้หญิงเราเนาะนี่ นี่พี่น้องดูไปดอกงามๆ นี่อีกสีหนึ่งพี่น้องนี่นี่อีนี่อันนี้สีเข้มพี่น้องนี่ อันนี้สีเข้มนี่ งามเนาะพี่น้องอุ้ยดูงามคัก เอ้ยลายพี่น้องเอ้ยนุ่น เป็นสวนๆอยู่ดอกนุ่นงามคักนุ่น ตรงไหนก็มีปีนี้ อันนี้ก็เฮ็ดขอนพี่น้อง อืม เห็นเขาเก็บกินอยู่ประเทศอื่นนี่กำลังขึ้นนี่ นี่ นี่ เห็นเขาเก็บกินอยู่พี่น้องแต่ยายมินบ่เอาดอก ยายมินก็ได้เฮ็ดแกงแล้วนี่ นี่จ้ะพี่น้อง อืม
Nicht genau so, sondern noch.
เห็ดซีดีงามงามพี่น้องจะเห็ดอะไรนะ นี่
Ist schon aus.
เดี๋ยวยายมินให้ดู นี่
Die, wo noch heller sind, ein bisschen.
สีงามเนาะพี่น้อง นี่ เห็ดอะไรพี่น้องจ๋า
Einmal kochen, Wasser weg und dann kann man so, so roh essen.
อ่าลุงโทมัสบอกกินได้อยู่ แต่ว่าต้องต้มน้ำออก ส่วนมากฝรั่งเขาทำเห็ดกินเขาก็จะต้มน้ำออกแหละพี่น้อง นี่งามคักแท้โอ้สีสวยงาม งามเนาะพี่น้อง ไว้นี่
Wir können ja mit.
โอ้ยเข้าป่ามาก็เจอแต่เห็ดอันนี้ มันหมดทันใหญ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยายมินก็จะมาเก็บเอาเต็มป่าเลยนู่น นู่น พี่น้องจ๋า นู่น โอ้มีดอกใหญ่อยู่น้อยนึงโอ้ไต่เข้าไปบ่ได้พี่น้องกำลังขึ้น นี่ยายมินจะเก็บเอานี่ นี่ได้แค่นี้แล้วนี่ พี่น้องนี่ เฮ็ดแต่ กำลังขึ้นนู่น เต็มเลยตะปูตะเปะ อืม เก็บเอาบ่ทันได้พี่น้องนี่ นี่น้อยอยู่เนี่ย นี่ นี่ หลายปีนี้สงสัยหลายคักจักหน่อยหนูไรค่อยมาเก็บเอา นี่พี่น้องยายมินจิเล็มเอาอยู่ไปแกงใส่กัน นี่ บ่ทันได้ใหญ่ นี่จ้ะ น้อยๆอยู่ พี่น้องจ้ะนี่ หลายโพดดอกแต่ว่า นี่มีแค่นี้ละ ที่ใหญ่ที่เห็นเนาะ นี่ เพียบเลยเต็มเลยพี่น้องจ้ะ ปาด อุ้ยหนุนพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้น นู่นทั้งนู่น ยายมินกระบอกไปดอกพี่น้องเอาไว้นี่ก่อนยังค่อยกินมาเก็บนู่นเหลืองเต็มพี่น้องเอ้ย เหลืองเต็มเลย หนอนผีเสื้อพี่น้องเป็นตาย่านบ่ ตาโปโลเลยทีนี้ พี่น้อง <laughs> ธรรมชาตินะ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยหนอนผีเสื้อ นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้มีเห็ดสองอย่างเลยนี่ เห็ดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวยายมินดึงให้ดูนี่ นี่ แต่ยายมินเห็นคนเก็บกินอยู่พี่น้องกำลังออกหลายหลาย นี่ นี่ แบบนี้พี่น้อง นี่ อันนี้ก็ เห็ดอะไรพี่น้องนี่ นี่กำลังอ่อนเลยเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวยายมินจะดึงให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นะแต่มันเป็นสีนี่เนาะที่ยายมินไปเก็บน่ะเป็นเห็ดเนื้อไก่แต่สีเหลืองพี่น้องแต่อันนี้ออกเป็นสีนี่เดี๋ยวยายมินหอมดูดมดู อืม กลิ่นคล้ายๆเห็ดกระด้าง พี่น้องจ๋านี่เป็นตาแซ่บเนาะเป็นตาแกงแซ่บบ่พี่น้องนะ นี่ เส้นมันเห็ดอะไรล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ นู่น พี่น้องจ๋า กำลังออก เนาะ นี่ไหมนี่ โอ้ยมาดูต่อนี่พี่น้องนู่น กำลังขึ้นเต็มเลยนู่น นี่แมงอะไรเนี่ย
Eine sind leicht giftig, also nicht so schlimm.
พี่น้องจ๋านี่เห็ดไอเขาเรียกเห็ดไอ
Und andere kann man, ist, ist essbar.
เห็ดหนังไก่นี่
Ist essbar, ein, eine, eine Sorte, aber ich weiß nicht welche.
เห็ดหนังไก่พี่น้องนี่ นี่ หนังไก่ เดี๋ยวยายมินจะเก็บเอาอยู่มันดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
Wenn, dann muss man im Buch schauen, welche das ist.
นี่ เห็ดหนังไก่จ้ะ ดอกอ่อน <laughs> นี่พี่น้องจ้ะ อืม นี่มันจะเป็นอันนี้ข้างในนี่ นี่ เนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เห็ดหนังไก่นี่ เขี่ยตรงนี้ออกไปถึงบ้านยายมินค่อยเขี่ยออกพี่น้องมันอ่อนๆนู่นดอกนึงดีบ่ นี่ดอกนี้ อืม มานี่มานี่ นี่ดอกน้อยๆอ่อนๆโทมัส ดอกอ่อนๆน้อยๆพี่น้องจ้านี่ นู่นงามๆนู่น นี่พี่น้องเป็นจุ่มอยู่ โอเค อ่ะ ตาดีแท้ลุงโทมัส นี่ กลับบ้านแล้วพี่น้องจ้า กลับบ้าน มีคนขับรถให้ ดอกไรพี่น้องงาม งาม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 ดอกไม้ฝนตก หน้านี่ดอกไม้งามแล้วพี่น้อง